ใจประสงค์ตั้งฟังธรรมพระเจ้าเทศน์ บ่ได้โยกแยกย้ายเสมอข้างเขื่อนขนง ใจประสงค์สร้างศีลธรรมเฮียนฮอบ พอปานได้หน่วยแก้วแยงแล้ว เปิดบ่เป็นพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคม ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางพระพุทธศาสนามาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ ความหมายก็หมายความว่าถ้าหากได้ฟังธรรมฟังเทศน์ จนเข้าใจสนใจในธรรมแล้ว จิตใจนั้นมันย่อมใฝ่ในศีล ใฝ่ในธรรม ใฝ่ในความสุขที่จะดลบันดาลมานั้น หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเข้าใจนะครับในบริบทของการฟังเทศน์ฟังธรรม เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในกิจวัตรประจำวันของเราได้ โดยเฉพาะเรื่องศีลห้าก็ดีอะไรก็ดี ที่มันเป็นประโยชน์แก่เรา ถ้าเราทำได้มันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรา เป็นการสร้างแบบอย่างให้ลูกหลาน สร้างแบบอย่างให้ลูก เหมือนเขาบอกว่าทำดีไว้ให้ลูก ทำถูกไว้ให้หลาน ทำตัวเป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านเขาดู ก็ถือว่าเป็นวิธีฝึกจิตฝึกใจอย่างหนึ่ง ใจความที่แท้จริงคำว่าธรรมะ ธรรมะมันหมายความว่าหน้าที่นะครับ การทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบนั้นเรียกว่าธรรมะ อย่างเช่นหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เราควรจะทำยังไง เราควรจะสอนลูกแบบไหน ให้ลูกนั้นนะสามารถเป็นคนดีทางสังคมได้ มันก็ต้องแบบทำให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นก็ให้สัมผัส คือไม่ได้ใช้สิ่งตอบแทนอะไรเลี้ยงลูก คือเลี้ยงลูกด้วยจิตเลี้ยงใจเลี้ยงเอง คิดง่ายๆ ถ้าเราอยากจะให้ลูกเรามีหลักการและเหตุผล เราก็ต้องเป็นคนมีหลักการและเหตุผล ถ้าเราจะทำโทษลูกเราก็ต้องชี้แจงเหตุผลการกระทำของเขานั้นผิดอย่างไรเป็นอย่างไรจนเขายอมในหัวข้อที่ผิดนั่นแหละถึงลงโทษได้ ถ้าเราอยากให้ลูกมีปัญญาเราก็ต้องสอนให้ลูกนั้นด้วยปัญญาให้รู้จักแยกแยะให้รู้จักการเหตุผลหมายความว่าเมื่อเกิดอะไรก็ตามเราต้องเปิดโอกาสให้เขาถาม ให้โอกาสให้เขาถาม เมื่อถามแล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขาตอบ เมื่อตอบแล้วมันอาจจะไม่ตรงกับธงที่เราวางไว้ เราก็ต้องควรมียุทธวิธีในการที่จะชี้ที่จะนำให้เขาไปสู่ในข้อที่ถูก เราไม่ใช่ไปกระแนกกระแหนไปกระแทกแดกดันไปซ้ำเติมว่าทำไมสติปัญญาทำไมไม่รู้เรื่องอะไร ดูบ้านอื่นเขาทำไม มีสติปัญญา ทำไมฉลาด เราอย่าไปคิด อย่าเอามาเปรียบเทียบ เราจึงบอกว่าที่ทำนี่ก็ทำดีแล้วนะ แต่ถ้าลูกพยายามกว่านี้อีก ลูกอาจจะทำได้ดีกว่านี้ ประมาณนี้ มันอาจจะเป็นการสอนลูกแบบอย่างหนึ่ง เป็นวิธีการสอนอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม